ที่เขาอาจจะเลื่อนไป 90 วันยกเว้นจีน มันไม่ได้ทำให้ ความเป็นผลกระทบที่เกิดขึ้นกับเราลดลงเลยกลับกันถ้าดูดีๆว่าสิ่งที่เขาต้องการทั้งสองมหาอำนาจคืออะไรนั่นแหละคือผลกระทบจริงๆที่จะเกิดขึ้นกับเราแน่ๆทั้งฐานการผลิตเดิม เทคโนโลยี แล้วก็สินค้าที่ทั้งสองประเทศ
จะต้องระบาย
จะระบายออกมา
ครับ
หนึ่งในนั้นก็ต้องมีประเทศไทยแน่นอนที่เขาจะต้องเอามาขายก็คือกลายเป็นว่าก็จะดูดเงินจากประเทศเราออกไป แล้วตกลงคู่แข่งของเราคือใครอาจารย์ถ้าอย่างนั้นอ้าวในเมื่อ สองมหาอำนาจถ้าเขาจะสู้กันแบบนี้เราก็คงจะไปสู้เขาในมุมนั้นไม่ได้ใช่ไหมครับ แล้วโจทย์ของเราคืออะไร
คู่แข่งที่เราควรจะจับตามากที่สุดเนี่ยคือเวียดนามนะครับเพราะเวียดนามเนี่ยรบกับเราใน2ด้าน ด้านแรกก็คือเป็นสินค้าที่ส่งออกไปตีตลาดโลกโดยเฉพาะอเมริกาเหมือนกันนะครับเวลาพอไล่ไปสินค้าที่เราส่งออกดีๆและทำให้ GDP เราโตนะครับอิเล็กทรอนิกส์อุปกรณ์ไฟฟ้าหม้อแปลงแม้แต่เครื่องปรับอากาศอะไรต่อมีอะไรอันนี้มีเวียดนามเป็นตัวแข่งสำคัญในตลาดอเมริกาทั้งนั้นเลยนะครับดังนั้นแนวรบที่เราเจอกับเวียดนามแนวรบแรกก็คือแล้วส่วนแบ่งที่มันจะหายไป จะเป็นอย่างไรนะครับอีกแนวรบหนึ่งก็คือการรับสินค้าจีนนี่แหละเพราะว่าที่ผ่านมา หลังโควิดนะครับจีนเนี่ยมีสินค้าล้นตลาดในผลิตภัณฑ์แทบทุกอย่างคุณอยู่ในคอนโดคุณเปิดไปสินค้าทุกอย่างเนี่ยหาจากจีนได้หมดเลยในราคาที่ถูกกว่าประเทศอื่นๆตรงนี้จริงๆเวียดนามเจอเยอะกว่าเราครับเวียดนามถ้าดูการขาดดุลนะครับเขาโตไปไกลกว่าเรากับจีนนะเพราะว่าที่ผ่านมาเขาเป็นตัวรับแต่เขาก็เริ่มระมัดระวังแล้วว่าเขารู้ว่าการขาดดุลตรงนี้มันไม่สุขภาพไม่ดีสำหรับเขาดังนั้นเขาก็จะเริ่มปิด แล้วน้ำที่มันยังไหลเชี่ยวอยู่ประเทศที่มันเริ่มปิดมันก็จะไหลมาสิ่งที่ประตูที่มันยังเปิดอยู่ใช่ไหมครับต้องยอมรับว่ากติกาของไทยระหว่างประเทศเนี่ยเราประตูเรายังค่อนข้างเปิดนะครับเช่นพูดกันมาเยอะแล้วว่า ตัวฝ่ายค้านพรรคประชาชนตั้งแต่พรรคก้าวไกลเนี่ยเรายกประเด็นนี้มาตั้งนานแล้วว่าให้ระวังสินค้าสวมสิทธิ์รวมถึงสินค้าที่มันไหลทะลักเข้ามาโดยไม่มีการตรวจสอบมาตรฐานนะครับคือแม้แต่น้ำยาล้างไตยังเข้ามาแบบผิดมาตรฐานได้ในชายแดนไทยอย่างเงี้ย มันมีปัญหามานานแล้วแต่ยังไม่เคยได้รับความสำคัญอยู่ในวาระแห่งชาติจนกระทั่งอเมริกาเข้ามานะครับแล้วผมคิดว่ารัฐบาลก็ยอมรับละ ว่าตัวเลขหนึ่งที่จะไปเจรจากับอเมริกาก็คืออย่าไปเชื่อตัวเลขส่งออกนะเพราะว่ามันมีการสวมสิทธิ์อยู่นะครับตรงนี้ผมคิดว่าก็จะสะท้อนว่าจริงๆแล้วเรามีปัญหานี้มานานแล้วแต่เรายังไม่แก้สักทีนะครับแนวรบนี้ก็สำคัญถ้า เราได้คุยกับผู้ประกอบการหลายรายนะครับในช่วงที่ผ่านมาเขาบอกเลยว่าจริงๆแล้วในวิกฤตนี้อาจจะมีโอกาสก็ได้ถ้าเกิดเวียดนามโดนเยอะกว่าเรา เพราะว่าจะมีบริษัทยุโรปบริษัทจีนเองบริษัทอเมริกาเองที่ลงทุนอยู่ในเวียดนามอาจจะย้ายถ้าไม่ย้ายกลับอเมริกาเพราะต้นทุนแพงนะครับการที่คุณย้ายกลับอเมริกานี่แปลว่าคุณต้องคูณต้นทุน
ย้ายมา คือสิ่งที่เขาต้องการก็ไม่ใช่เรื่องง่ายหรอก
ไม่ง่าย
ก็เป็นไปได้ที่อาจจะมีหลงมา จากเวียดนามแล้วย้ายมาที่เราแต่
คุณทำฮาร์ดดิสก์ได้อย่างเงี้ยแล้วคุณจ้างงานเป็นหมื่นคนถ้าค่าแรงคุณแพงขึ้น 3-4 เท่าอ่ะต้นทุนคุณก็แข่งไม่ได้การย้ายไปอเมริกาไม่ได้ตอบโจทย์ทุกบริษัทนะครับดังนั้นหลายๆบริษัทที่เราคุยโดยเฉพาะบริษัทขนาดกลางสมมติคุณทำของเล่นอ่ะของเล่นเนี่ยมันเป็นเหมือนจะบอกว่าไร้ทักษะก็ไม่ได้เพราะมือผู้หญิงไทยมือคนไทยเนี่ยเก่ง มืออินเดียสู้ไม่ได้แต่มือคนเวียดนามสู้ได้ ดังนั้นผู้ประกอบการในธุรกิจแบบนี้ครับเป็นสนับมันคือ medium ใน SME นะครับมันคือตัว M ที่เป็นไซส์ระดับกลางจ้างงานพอสมควรพวกนี้จะบอกเลยว่าขึ้นกับเวียดนามเลยถ้าเวียดนามได้ประโยชน์ในการลดภาษีแต่เราโดน เขาแย่เขาไปไม่รอดเขาอาจจะต้องจบธุรกิจแต่ถ้าเกิดกลับกันกลายเป็นเวียดนามโดนแล้วเรารอด เราจะชิงโอกาสนี้เราจะได้เปรียบตรงนี้ทันทีเราจะมีโอกาสขยายตลาดดังนั้นมันเลยเป็นจุดพลิกผันเลยครับและจุดที่สำคัญคือเวียดนามที่เป็นคู่แข่งในสินค้าเหล่านี้
แสดงว่าเวลาเราไปต่อรองต้องการจะลดของเรา ให้ได้มากที่สุดเนี่ยก็ต้องดูด้วยว่าเพื่อนบ้านเขาได้มาเท่าไหร่ เพราะว่านั่นคือปัจจัยชี้ขาดที่มันจะถ่ายเทระหว่างกลุ่มนักลงทุนที่จะผลิตที่ไหนดีเพราะว่าอยู่ตรงไหน ภาษีน้อยกว่าเวลานำเข้าเนี่ยเขาก็จะเลือกที่นั่นตรงนี้มันเลยสำคัญว่าถ้าไปแล้วได้อะไรต้องมาเปรียบเทียบกับประเทศเพื่อนบ้านประเด็นก็คือตอนนี้เรายังไม่ได้คิวครับยังเป็นปริศนาอยู่เลยครับอาจารย์ว่าที่เลื่อนไปเนี่ยมันเพราะอะไรกันแน่เดิมที่ท่านนายกบอกว่า 23 เมษายนจะได้คุยนะล่าสุดเนี่ยท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังคุณพิชัยบอกว่า คุณผู้ชมลองตีความไปพร้อมกันนะว่าเหตุผลที่เลื่อนคืออะไรนะครับใครจะเลื่อนหรือไม่เลื่อนจังหวะเวลาถ้าเขาที่หมายถึงสหรัฐเนี่ยคิดว่าได้กรอบแล้ว อยากจะคุยกับเราคงส่งสัญญาณมา ถ้าเราเห็นว่ากรอบมันครบแล้วเราก็จะบอก เดี๋ยวจะไป อาจารย์เข้าใจว่ายังไงประโยคนี้ตกลงใครเป็นคนเลื่อน
ต้องเรียนว่าพอฟังตัวรัฐมนตรีตัวท่านนายกหรือรัฐมนตรีพาณิชย์ท่านอื่นๆเนี่ยก็ยังมีความสับสนอยู่นะครับตรงนี้ต้องเรียนว่ามีความสำคัญจริงๆอ่ะกลับมาหลักการพื้นฐานก่อนเรายืนยันเหมือนที่รัฐบาลพูดครับว่าความเร็วไม่ใช่ตัวชี้วัดความสำเร็จนะครับไม่ใช่แปลว่าคุณ วิ่งเร็วแล้วไปเจรจาเขาก่อนจะสำเร็จไม่ใช่อันนี้เราเข้าใจผมคิดว่าเข้าใจตรงกันทั้งประเทศเนอะการเซ็นสัญญาเขตการค้าเสรีกับยุโรปหรือกับประเทศอื่นที่เราเคยเซ็นนะครับมันใช้เจรจากันเป็น10รอบนะครับใช้เวลายาวนานนะครับแต่ความสำคัญของการเจรจารอบแรกคือ
ไปก่อน
การเดินทางเพื่อไปดูไพ่ เวลาเราคิดของเราเองนะครับเราก็ประเมินภายในใช่ไหมครับว่าอ่ะมี10เรื่องที่เราอาจจะให้ความสำคัญนะมี sector นั้น sector นี้และที่ตัวรัฐบาลก็ประกาศมาว่ามี5ข้อที่เอาเป็นหลักในการเอาไปเจรจากับเขาแต่ต้องเรียนว่าอันนี้เป็นสิ่งที่เรามองตัวเอง ถูกไหมครับมันแค่รู้เรา ยังไม่รู้เขาไง นะครับดังนั้นการไปเจรจารอบแรกมันมีความสำคัญตรงนี้ว่ามันคือการไปรู้เขาด้วย ว่าเขาสนใจอะไรเรื่องเราเราอาจจะมี list สัก10เรื่องที่เราคิดว่าสำคัญไปถึงก็อาจจะบอกว่าอ๋อสนใจแค่2เรื่องนี้หรือมีเรื่องอื่นที่เราลืมคิดไปหรือเปล่า นะครับดังนั้นการที่ประเทศอื่นเร่งเจรจารอบแรกเนี่ย ใช้หลักคิดเดียวกันทั้งนั้นนะครับเจรจาระดับรัฐมนตรีก็มีนะครับเวียดนามอินโดนีเซียมาเลเซียเนี่ยได้เจรจาระดับรัฐมนตรีอย่างน้อยมันเริ่มนอกจากรู้เราแล้วมันไปรู้เขาด้วย
ไปหงายไพ่เขา
ว่าเขาสนใจไปดูไพ่เขาด้วยเพราะมันต้องเปิดมานิดหนึ่งว่าอ่ะเขาสนใจเรื่องนี้นะส่วนเรามีเรื่องนี้ให้แล้วก็อาจจะหาจุดสมดุลเพื่อเตรียมพร้อมในการเจรจารอบตัดไปต้องเรียนว่าอันนี้เป็นกระบวนการปกติครับการเจรจาการค้าระหว่างประเทศจะเป็นกระบวนการปกติที่ต้องทำกันหลายรอบอยู่แล้ว
เราไม่มีทางรู้ว่าโจทย์5ข้อไม่ว่าจะ นำเข้าสินค้าการเกษตรของเขาเพิ่มเติมเพิ่มสัดส่วนการลงทุนนำเข้าพลังงานเข้ามาหรือจะไปแก้ไอ้พวกมาตรการกีดกันทางการค้าที่เขามองว่ามันไม่เป็นธรรมกับเขาเนี่ยก็ไม่รู้อยู่ดีว่านี่คือสิ่งที่เขาต้องการหรือเปล่า
เรียกว่าเราเก็งข้อสอบไป แต่เราไม่รู้เหมือนกันว่าเขาคิด
จะรู้
ตรงกับเราหรือเปล่า
จนกว่าเดินทางไป
เดินทางไปรอบแรกถึงจะเริ่มรู้ว่าอะไรยกตัวอย่างญี่ปุ่นนะครับญี่ปุ่นเนี่ยเป็นประเทศแรกที่ได้เจรจาแบบเป็นทางการมีหน้าโดนัลด์ทรัมป์ออกมาใช่ไหมครับแล้วก็ญี่ปุ่นรอบแรกเนี่ยส่งคนไป37คนนะครับทีมเจรจากระทรวงการคลังกระทรวงพาณิชย์กระทรวงอุตสาหกรรมเตรียมเรื่องไปเยอะมากนะครับรอบแรกกลับมาเขาได้ข้อสรุปว่ามี2เรื่องที่เขารู้ว่าอเมริกาสนใจแต่เขายังไม่ได้เตรียม2เรื่องนะครับหนึ่งก็คือเรื่องการนำเข้ารถยนต์นะครับอเมริกาเนี่ยมองว่าญี่ปุ่นรับรถยนต์จากอเมริกาน้อยเกินไปเพราะมีมาตรการที่ไม่ใช่ภาษี non tariff barrier กันอยู่เรื่องมาตรฐานความปลอดภัยที่คนอเมริกามองว่าเราก็ปลอดภัยแล้วนะแต่ญี่ปุ่นต้องการให้ขอใบอนุญาตอีกมันก็เลยช้ารถยนต์อเมริกาเนี่ยครับมันบางทีมันขอกันหลายเดือนพอขอหลายเดือนปุ๊บตลาดมันก็วายตลาดมันก็เปลี่ยนมีคู่แข่งเข้ามานะครับดังนั้นอเมริกาเลยมองว่าเรื่องรถยนต์เนี่ยเป็นเรื่องที่เขาให้ความสำคัญ ญี่ปุ่นก็เลยเติมทีมเจรจารอบ2เอากระทรวงคมนาคมเข้ามาด้วย
เพราะตอนแรกอาจจะไม่รู้โจทย์ไม่รู้ไพ่ว่าเขาต้องการจะทำลายไอ้กำแพงการกีดกันการค้าเกี่ยวกับรถยนต์จากอเมริกาที่จะเข้าไปญี่ปุ่นเรื่องนี้
ครับส่วนอีกเรื่องนึงคือเรื่องข้าวอเมริกาเนี่ยมองว่าจริงๆญี่ปุ่นมองตัวเองนะครับมองตัวเองว่าตัวเองรับเข้าข้าวจากต่างประเทศเยอะแล้วเพราะว่าญี่ปุ่นเนี่ยมีโควต้าการนำเข้าข้าวที่ไม่ต้องเก็บภาษีอยู่แล้วประมาณ 700,000 ตันต่อปี แล้วอเมริกาเนี่ยครองตลาดที่ไม่ต้องมีโควต้าที่ไม่ต้องเสียภาษีตรงนี้ประมาณครึ่งหนึ่งละ
อ๋อ
ญี่ปุ่นก็เลยตอนแรกไม่ได้คิดว่าสำคัญ
ครับ
แต่พอไปคุยแล้วอเมริกาสนใจเรื่องนี้เป็นพิเศษเพราะว่าเขามีฐานการผลิตด้านการเกษตรอยู่แล้วก็เป็นฐานสำคัญของพรรครีพับลิกัน นะครับก็เลยอยากจะนำเข้าข้าวมากขึ้น
คือเพิ่มสัดส่วน
เพิ่มสัดส่วนขอโควต้าที่เพิ่ม
ไอ้ส่วนที่เขาได้ประโยชน์อยู่แล้วที่ไม่ต้องเสียภาษี
มี
เวลาเอาข้าวเข้าไปที่ญี่ปุ่นเนี่ยนะ
ครับแต่ยังไม่พออเมริกามองว่าตัวเองเนี่ยน่าจะส่งออกไปได้มากกว่านี้นะครับก็เลยญี่ปุ่นก็เลยต้องเพิ่มฝ่ายเกษตรเข้ามาเป็นทีมเจรจาสำหรับรอบที่2นะครับแล้วญี่ปุ่นเองก็พยายามจะหาจุดสมดุลเพราะว่าญี่ปุ่นนะครับจริงๆเขาห่วงเรื่องข้าวเขามากนะครับเพราะเรื่องข้าวนี่คือฐานชาวนาฐานการผลิตพรรค LDP พรรครัฐบาลนะครับแต่ปีที่ผ่านมาปีนี้ครับราคาข้าวในญี่ปุ่นเนี่ยมันกระโดด2เท่า
ก็ต้องปกป้อง
ใครที่ไปเที่ยวญี่ปุ่นจะเห็น หรือคนญี่ปุ่นเองก็รู้สึกว่าราคามันสูงขึ้น เพราะว่าเขามีเรื่อง global มีเรื่อง global warming มีเรื่องผลผลิตที่ลดลง และนักท่องเที่ยวญี่ปุ่นเนี่ยทะลักล้น demand ข้าวในประเทศล้นมากนะครับทำให้ไม่ match กัน เขาเกิดราคาข้าวถีบตัว 2 เท่านะครับดังนั้นญี่ปุ่นก็มองว่าตรงนี้น่าจะเป็นจุดที่สามารถพอจะต่อรองได้ เรียกว่าไม่อันตรายเท่า 5-6 ปีที่แล้ว สามารถนำเข้าข้าวจากอเมริกามาเพิ่มขึ้น เพราะว่าเพื่อลดราคาของข้าวในประเทศลง
เพราะว่าเวลาราคาข้าวสูงการบริโภคภายในเขาก็ได้รับผลกระทบด้วยถูกไหม
ใช่ครับ เพราะคนญี่ปุ่นคล้ายๆคนไทย คือกินข้าวเป็นหลักอยู่ แม้จะมีราเมงมีบะหมี่แต่เขาก็ยังกินข้าวเป็นหลัก เขาก็กังวลแต่ว่าเป็นจุดที่พอจะหาสมดุลระยะสั้นได้ เช่น 2-3 ปีข้างหน้าครับ ยังเป็นจุดที่เกษตรกรญี่ปุ่นไม่เป็นไร เพราะว่า demand มันล้นแล้ว อันนี้คือความสำคัญของการเจรจารอบแรกครับ คุณวราวิทย์
เขาก็อาจจะมาคำนวณได้ว่าเอ๊ะถ้าอนุญาตให้เพิ่มสัดส่วนการนำเข้าของอเมริกาเข้ามา
ครับ
จะไม่กระทบกับเกษตรกรภายในของเขาสองก็คือจะน่าจะลดราคาข้าวภายในประเทศลงได้ด้วยมันก็เป็นข้อดีแต่ว่าเป็นโจทย์ที่เขาไม่คิดมาก่อน
เดิมไม่ได้คิดเท่านี้ให้ไม่ได้คิดว่าจะเป็นเรื่องใหญ่นะครับแต่พอไปปุ๊บเจรจารอบแรกเห็นละว่าไพ่ในมืออเมริกาที่เขาสนใจญี่ปุ่นเป็น2ตัวนี้เขาก็กลับมาเพิ่มทีมเจรจาอีก10คนรอบแรกเนี่ยมี37คนแต่ยังไม่รวม2กระทรวงนี้นะคมนาคมกับเกษตร
ครับ
รอบที่2ที่จะเจรจาปลายเดือนญี่ปุ่นเนี่ยเจรจาเขาไม่ได้รู้วันเขาบอกประชาชนเขาแค่ว่าปลายเดือนจะมีการเจรจารอบ2นะครับ สะท้อนความยืดหยุ่นสื่อสารกับประชาชนแต่ก็สะท้อนความยืดหยุ่นของกระบวนการเจรจาเช่นเดียวกัน นะครับ
เข้าใจว่าญี่ปุ่นจะเจออีก2เรื่องคือค่าเงินเยน
ครับ
กับงบประมาณด้านการทหารที่อเมริกาเข้าไปช่วยเหลือญี่ปุ่นเยอะมากถูกไหม
อันเนี้ยเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่รัฐบาลญี่ปุ่นสื่อสารกับสังคมครับว่ายุทธศาสตร์การเจรจาคืออะไรตอนเริ่มต้นเลยเนี่ยอเมริกามัดรวมไป3เรื่องนี้หมดเลยที่คุณวราวิทย์พูดเนี่ยไอ้ทหารอัตราแลกเปลี่ยนแล้วก็การนำเข้าส่งออก3เรื่องใหญ่ๆเขียนรวมๆกันไปหมดว่าอยากมีปัญหากับญี่ปุ่น3เรื่องใหญ่
คือทรัมป์ใส่กลับมาแบบ3เรื่องนี้เลย
แต่รัฐบาลญี่ปุ่นสื่อสารกับประชาชนว่าหลักการในการเจรจาของเราคือแยกมันออกมา อย่าไปคุยรวมเพราะถ้าคุยรวมอะครับบางทีอ่ะเรื่องนี้พอใจเรื่องนี้ไม่พอใจไม่จบสักทีถูกไหมครับดังนั้นญี่ปุ่นก็สื่อสารยุทธศาสตร์ของเขากับประชาชนในประเทศว่าเราจะเดินหน้าแบบแยกไม่มัดรวมนะครับดังนั้นแต่ละโต๊ะเจรจาจะแยกวงแยกทีมเพราะเขามองว่าแต่ละเรื่องจะหาจุดสมดุล หาจุดต่อรองที่เป็นจุดร่วม ง่ายกว่าแล้วค่อยเอาจุดร่วมมารวมกันอย่าไปมัดรวมนี่คือยุทธศาสตร์และเป็นสิ่งที่เขาสื่อสารกับประชาชนครับ
ส่วนจะได้ผลหรือไม่อย่างไรอย่างน้อยๆก็ได้เห็นความคืบหน้า
ได้เริ่มต้นไปแล้ว
จากรัฐบาลเขา
ได้เริ่มต้นไปแล้วและต้องบอกว่าการนำเข้าข้าวก็จะเป็นประโยชน์กับญี่ปุ่นเองด้วยนะครับมันมีความวินวินอยู่ แล้วญี่ปุ่นมันจะมีความประนีประนอมด้วยครับคุณวราวิทย์ที่น่าสนใจคือไอ้ค้าปลีกห้างค้าปลีกใหญ่ๆอย่างห้างอีออนในญี่ปุ่นนะครับเขาก็ตัดสินใจแล้วว่าในเมื่อราคาต่อถุงมันสูงขึ้นนะครับก็จะนำข้าวอเมริกาที่ลักษณะพันธุ์ที่มันคล้ายกับข้าวญี่ปุ่นบางพันธุ์มาผสมรวมกันในถุงเดียวกัน แล้วก็ขายในราคาที่ถูกลงได้
อ๋อ ลดสัดส่วนข้าวในประเทศ
ลดสัดส่วนข้าวที่มันแพงเพิ่มข้าวอเมริกาที่คล้ายกันรวมในถุงแล้วก็ปรับราคาลดลงอันนี้มันจะมีลักษณะสะท้อนความคิดที่มัน win-win รัฐญี่ปุ่นคุยกับเอกชนญี่ปุ่นได้หาจุดที่มันสมดุลแล้วก็ win-win กับอเมริกา win-win กับญี่ปุ่นด้วยผมคิดว่าอันนี้เป็นบทเรียนที่เราควรจะเรียกว่าเอามาถอดแล้วก็ใช้กับประเทศไทยได้